NYM Token นะครับเป็นเหรียญใหม่ที่เพิ่ง list ใน OKX นะครับแล้วก็เป็น Privacy Token ด้วยนะครับ มีรายละเอียดยังไงบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอให้เพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานลองทุนของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วนะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราก็สามารถไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้ววันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงรายละเอียดของ NYM Token นะครับที่เป็น Privacy Coin ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ง list ใน OKX นะฮะ ซึ่งผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับเป็นความรู้กับเพื่อนๆนิดนึงว่าคำว่า Privacy Token หรือ Privacy Coin เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นสำหรับคนใช้งานที่ต้องการความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยนะครับ อย่างสมมุติถ้าเกิดเราใช้เหรียญอื่นๆ หรือว่าโทเค็นอื่นๆในการโอนเนี่ยมันก็สามารถเช็คหรือว่าตรวจสอบนะครับในการโอนได้ อย่างเช่น สามารถเช็คผ่าน Tag ไอ ดี นะครับที่เราส่งให้กันนะว่าเฮ้ยเราได้โอนเงินให้ทางคุณแล้วนะครับจาก address A ไป address B นะครับแต่ privacy token เนี่ยจะเป็น private address นะครับคือจะไม่สามารถตรวจสอบจากคนภายนอกได้นะครับซึ่งมีความพิเศษตรงนี้นะฮะรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวหน้าเว็บไซต์ได้ครับแล้วเราเข้าในหน้า exchange ของ OKX แล้วนะครับตอนนี้ตัวเหรียญ NYM เนี่ยมันเพิ่ง list นะครับเข้าใน OKX วันแรกเองนะครับเป็นวันแรกเลยนะฮะตอนนี้เราเปิดเป็นกราฟ สิบห้า นาทีอยู่นะครับถ้าเกิดเราเปิดเป็นกราฟ day ก็จะขึ้นเป็นแท่งแรกนะครับซึ่งตอนนี้ราคาที่ประมาณ ห้าจุดหก ดอลลาร์เนาะนะครับก็เพิ่ง list เข้ามาวันนี้เลยนะครับในตลาด spot นะครับแต่คราวนี้ผมอยากจะพูดถึงความเขาเรียกว่า privacy ของเหรียญมานิดนึงว่าโปรเจกต์นี้มันถูกคิดค้นมาเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาก็คือ nymtech dot net นะครับตรงนี้พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนาะเขาก็จะบอกว่า building the next generation of privacy infrastructure นะครับซึ่งเขากำลังพูดถึงความเป็นส่วนตัวของแบบเขาเรียกว่าพื้นฐานเนาะในการที่จะทำตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนมาเขาเน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวเป็นหลักนะครับคราวนี้ตัวด้านล่างรายละเอียดของเขาเนี่ยเขาก็จะแบ่งตัว component คือส่วนประกอบนะของตัว NYM เนี่ยไว้ สาม ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือ NYM Mixnet ก็คือตัวระบบของเขาที่มันเป็น privacy นะครับแล้วก็ใช้ในการที่จะส่งข้อมูลถึงการส่ง transfer ถึงการอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตัว NYM Token ก็คือตัวเหรียญ NYM นั่นเองที่ใช้ในการขับเคลื่อนมูลค่านะครับของเงินหรือว่าของ wealth ของเรานะครับซึ่งตรงนี้มัน used to make Mixnet decentralized ก็คือทำงานบนตัวระบบของ Mixnet นะครับที่เป็น decentralized ก็คือไร้ศูนย์กลางเลยนะครับอีกการหนึ่งก็คือ NYM Credential ก็คือการกำเนิดขึ้นเนาะของตัว NYM เนี่ยมันมีเกิดขึ้นจากตัว third party application นะครับแล้วก็ ตรงนี้ถ้าเราขยับลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีเรื่องข่าวต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปดูเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอัพระบบใหม่ต่างๆนะครับ แล้วก็ Crypto Privacy is the financial tonic is a governance อะไรพวกนี้ก็จะเป็นบทความที่เฮ้ยทำไมเราถึงจะต้องใช้ตัว privacy coin privacy token อะไรเงี้ยนะครับ ก็เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เขาก็จะมีข่าวให้ดูเนาะแต่คราวนี้ผมอยากจะไล่ไปแต่ละหัวข้อเนาะให้เพื่อนเห็นภาพนะว่าเข้ามาในฝั่งของ about เนาะ introduction เขาก็พูดว่าทำไมเราถึงจะต้องเอ่อไม่ worry ที่จะเหมือนใช้ตัวโทเค็นที่คนสามารถตรวจสอบได้อะไรพวกนี้เพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยตอนนี้มันกว้างมากเนาะแล้วก็เหรียญที่เราใช้อยู่หรือว่าโทเค็นที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีความหลากหลายเยอะมาก แล้วก็ตรวจสอบกันได้แทบทั้งหมดเลยนะครับเหรียญที่เป็น privacy ก็มีน้อยมากนะครับตอนนี้คราวนี้เราขยับมาดูใน get involved ก่อนว่าใน สี่ ส่วนของเขาเนี่ยที่เป็น part ในการทำงานมีมันมีที่ฝั่งไหนบ้างนะครับ ก็คือฝั่งที่เป็นซอฟต์แวร์ ฝั่งที่เป็น operator นะครับ ฝั่งที่เป็น developer นะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็น validator นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทีมทำงานของเขานะครับ ก็เข้ามาดูรายละเอียดกันได้เพิ่มเติมนะฮะ คราวนี้เราไปดูในตัวโทเค็นดีกว่า เจาะลึกลงไปในฝั่งของโทเค็นนะครับว่าโทเค็นของเขาเนี่ยที่เป็น model for privacy เนี่ยมันทำขึ้นมายังไงนะครับ ซึ่ง use case ตรงนี้เขาแบ่งออกเป็น สี่ อันนะครับ อันแรกเลยก็คือความเป็นส่วนตัวนะที่เราพูดถึงตั้งแต่แรกละใช้บนระบบของอ่า Mixnet นะครับ for privacy นะฮะ อีกการหนึ่งก็คือการ staking มันมีกิจกรรมเรื่องการ staking ด้วย เราสามารถเอาตัว NYM เนี่ยไป mix node ไปล็อกไว้ได้เพื่อที่จะรับเป็น reward กลับมาได้ด้วยนะครับ อันที่ สาม ก็คือการรับผลตอบแทนจากการที่เราเข้าไป run node กับเขานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ผลตอบแทนหรือ reward เนี่ยบนตัว network ของ Mixnet เหมือนกันนะครับ อีกการหนึ่งก็คือค่า fee นะครับที่เราจะได้จากการที่คนเข้าไปใช้งานตัว NYM เนาะแล้วก็ต้องจ่ายค่า fee ให้กับคนที่ run node คนที่ดูแลระบบนะครับต่างๆ ซึ่งตรงนี้ข้างล่างก็จะมี Token Economic นะครับ เราก็เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะแต่ส่วนส่วนใหญ่แล้วที่ผมสรุปให้คือเขาบอกว่า NYM เนี่ยจะเป็นตัว native token ก็คือเป็นโทเค็นที่ใช้บนระบบของ Mixnet เนาะแล้วก็เป็น utility token นะครับ แล้วก็ use to asset in the Mixnet privacy protection ก็คือเขาเน้นเรื่องความปลอดภัยเรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับ เป็นส่วนใหญ่เลย แล้วก็จะเสิร์ฟพวกผลตอบแทนต่างๆ ของในใน node ให้กับทางคนที่เข้ามาช่วยเขาด้วยนะ ในการที่จะสร้างตัวระบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่เขาเน้นไปในฝั่งของ privacy เป็นหลักนะครับ คราวนี้อยากจะให้เพื่อนๆดูในฝั่งของ token allocation นะครับที่เป็นฐานเลยเนาะเวลาเราเข้าไปดู whitelist เข้าไปดูอัตราส่วนของแต่ละคนที่ถืออยู่เนาะมีใครบ้าง ซึ่งทีมเขาถือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี backer นะครับอีก สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็มี coin list sale ก็คือกระจายขายในฝั่งของพวก exchange ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มี reserve community นะครับ แล้วก็มี mix Mining ด้วยนะครับ ก็คือเน้นในเรื่องการที่คนจะเข้ามาจอยในการขุดอะไรพวกนี้นะครับทำให้ระบบมันเกิดขึ้นนะครับ token name ตรงนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับเอ่อ total supply คือหนึ่ง billion เลยนะฮะหนึ่ง billion NYM นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยอยากเพื่อนดูถึงช่วงระยะเวลาเนาะที่มันจะมีเหรียญ supply เกิดขึ้นเรื่อยๆเนาะ schedule ตรงนี้นะครับ ถึง ร้อย เดือนเลยนะฮะ ถึง ร้อย เดือนเนี่ยก็ตั้งแต่ศูนย์จนถึงร้อยเนี่ย total supply ที่หนึ่ง billion ก็คือ พัน ล้าน NYM นะครับ โดยรวมนะฮะ ก็จะแบ่งตามอัตราส่วนตรงสีเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนสังเกตเนี่ย สีที่มีเยอะตรงนี้คือสีชมพูใช่ป่ะ ซึ่งสีชมพูก็จะเป็นทางฝั่งของ backer เขาแล้วก็ทางฝั่งของเอ่อ Mig Miner นะครับ ก็อยู่ด้านบนนะครับ คราวนี้สิ่งที่อยากจะพูดเพิ่มเติมเนาะ ก็จะเป็นด้านบนนะครับ เดี๋ยวขยับไปด้านบนนิดนึง ฝั่งของบล็อกพวกนี้มันจะมีรายละเอียดความรู้ต่างๆนะครับ ว่าเฮ้ย NYM Wallet เนี่ยมีการพัฒนายังไงบ้าง แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานตัว Privacy นะครับ มีความสำคัญยังไงอะไรพวกนี้ บทความพวกนี้ผมคิดว่ามีความรู้นะ ก็สามารถเข้าไปอ่านกันเพิ่มเติมได้นะครับเอ่อ white paper ตรงนี้ก็จะบอกถึงรายละเอียดของโทเค็นเขาเนาะ เราก็เข้าไปอ่านได้ในฝั่งของ Privacy Infrastructure นะครับเอ่อตรงนี้ก็จะเป็น white paper เนาะ ก็สีขาวหมดเลยนะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะ ก็ลองลองต้องไปไล่อ่านกันดูนะครับ ถ้าเกิดคนที่สนใจนะครับ ในฝั่งของทีมนะครับ ทีมก็จะมีเนี่ย อันนี้คือหน้าตาของคนที่เป็นพวกเอ่อ Head Resource นะครับ แล้วก็คนที่ก่อตั้ง ซี อี โอ นะครับ แต่ละคนมีใครบ้างค่อนข้างเยอะเลยนะ ทีมที่พัฒนาในฝั่งของ NYM นะครับ เพราะพวกนี้เขาก็จะให้ความสำคัญกับ privacy เป็นหลักเนาะ อีเวนต์นะครับ ก็จะมีงานอีเวนต์ต่างๆ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เดือน ห้า แล้วเนาะเอ่อ May เนาะ May April นะครับ March ไล่ลงไป ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลองไปไล่ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเนาะของ NYM นะครับ ที่เป็น Privacy Token ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ก็วันนี้เพิ่ง list เข้าไปในฝั่ง OKX วันแรกนะครับ ถ้าเพื่อนที่มีคำถามก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามกันได้ครับ แล้วสู่ความรู้ในวันนี้กันนะครับสำหรับตัว NYM ก็เป็นหนึ่ง Privacy Coin นะครับที่น่าสนใจแล้วก็เพิ่ง list เข้าใน OKX ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งของ Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ